แอลลี่รับโดนบูลลี่ถึงขั้นเป็นอินโทรเวิร์ต อัปเดตสุขภาพ อ่ำ อัมรินทร์ บอกอยากให้พักบ้าง ต้องกลายเป็นคนเก็บตัวไปพักหนึ่งสำหรับนักร้องเสียงใส แอลลี่ อชิรยา ที่เล่าว่าเคยเป็นอินโทรเวิร์ต เพราะเจอคนเยอะมีความเครียดจากการทำงาน จนกลัวการตัดสินและการวิจารณ์อย่างบิดเบือนจากคนที่พบเจอ ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่เพิ่งเข้าวงการ และเป็นช่วงเดียวกันกับที่เจอกระแสบูลลี่เยอะๆ โดยตอนนี้มั่นใจมากขึ้นแล้ว รู้ว่าไม่ต้องสวยเพื่อใคร สวยเพื่อตัวเองดีกว่า ไม่ต้องสวยให้ใครชม ซึ่งสาวแอลลี่ยังเล่าอีกว่า สิ่งหนึ่งที่เคยกระทบจิตใจมากๆ คือ ความคาดหวังจากคนรอบข้าง ว่าต้องเป็นคนที่แฮปปี้ตลอดเวลา อยากบอกว่าคนที่ทำงานด้านนี้ มีวันที่ไม่โอเค เหนื่อย กดดัน ท้อมากๆเช่นเดียวกัน วันนั้นต้องฝืนยิ้มมาก เพื่อให้ไม่กระทบกับงาน ต้องใช้เวลานานมากกว่าที่จะออกจากตรงนั้นได้ ซึ่งช่วงนั้นอายุ 15 ปี ซึ่งยังไม่เข้าใจว่าทำไมโดนจับตามองมากถึงขนาดนั้น จึงอยากให้หลายคนเข้าใจและเป็นกำลังใจให้กับศิลปินที่ตัวเองรัก ตอนนี้จัดการกับมันได้แล้ว โดยการปรึกษาแพทย์ ปรึกษาครอบครัว และเพื่อนที่อยู่รอบข้าง ทำให้ดีขึ้นมามาก นอกจากนี้แอลลี่ยังอัปเดตสุขภาพของคุณพ่อ อ่ำ อัมรินทร์ ที่ก่อนหน้าป่วยด้วยอาการบ้านหมุน จนต้องเข้าโรงพยาบาล ซึ่งอาการตอนนี้ดีขึ้นแล้ว สามารถถ่ายละครได้แล้ว เจ้าตัวก็เป็นห่วง ถ้ามีเวลาก็จะเช็คเรื่องสุขภาพของพ่อตลอดเวลา ด้วยความที่คุณพ่องานเยอะมาก ตัวเองก็เจองานเยอะเหมือนกัน พอเห็นเขาชอบทำงาน ก็อยากให้ลุยเต็มที่ แต่ก็อยากให้พักบ้าง นายเอนเตอร์เทน